สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็พามาชมมารูยาม่าดำนะฮะ แอล บี ซี นะ อันนี้รหัสนี้แปลกๆนะ ถ้าถ้าจำถ้าเข้าใจไม่ผิดนี่น่าจะไปยุโรปนะ นะฮะ แอล บี ซี นี่ไม่ไม่คุ้นเลยนะ คุณพี่ <laughs> สองสามสามนะฮะ คือผมว่าอย่างอื่นมันไม่มันไม่ต่างกันหรอก เปลี่ยนแต่สีนะฮะลานเบา นะฮะ อ่ามือเร่งเป็นแบบ ปรับระดับนะ นี่ฮะ <coughs> แอล บี ซี สองสามสาม ยู ที นะครับ นี่ น้ำหนักเบาลานเบา อ่ะ ฟังเสียง นะครับ สวยนะฮะ สีดำนะฮะ โอ้ทำไมติดง่ายจังเลย เอาเร่งหน่อยครับ เร่งหน่อยครับ อ่าดับเครื่องดึงใหม่ โอ้ easy เลยนะฮะ ตัวนี้ขายอยู่ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ เก็บปลายทางบวก สองร้อย ของแถมมีใบมีด สายสะพายและชุดเครื่องมือนะครับ สาม รายการ รับประกันให้ หนึ่งร้อย วัน นะครับ ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน การรับประกันไม่ครอบคลุมถึงการไม่ผสมออโต้ลูปนะฮะ เครื่องยนต์เรารับผิดชอบให้นะครับ ประกันให้ยาวๆ ดูแลกันยาวๆ ครับพี่ สีดำนะฮะ สวยดีนะฮะ สวยดี สวิตช์กดดับอยู่นี่นะครับ สภาพถือว่าค่อนข้างใหม่นะฮะตัวนี้ นะฮะคันเร่ง อ่า น้ำหนักสี่โล ประมาณสี่โลสี่ไม่เกินนี้ ไม่เกินสี่โลสี่นะฮะ เบาๆครับ แม่บ้านผู้สูงวัยใช้ได้สบายๆ ราคา สามพันห้าร้อย รวมส่ง สวัสดีครับ